ที่พรรคภูมิใจไทยกันบ้างค่ะก็เรียกว่าเปิดตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งสสในเขตจังหวัดสงขลาทั้งเก้าเขตรวมถึงมีการปราศัยที่แรกที่หาดใหญ่ชูนโยบายพูดแล้วทำเน้นพัฒนาคมนาคมและการท่องเที่ยวขับเคลื่อนเมืองหาดใหญ่และก็จังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะไปที่ลานจัตุรัสหน้าหอนาฬิกาเทศบาลนครหาดใหญ่ทางพรรคภูมิใจไทยก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยทั้งเก้าเขตรวมทั้งเปิดปราศัยเป็นครั้งแรกหลังมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสไปแล้วรอบนึงนะคะโดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยทีมยุทธศาสตร์จังหวัดสงขลาค่ะนำทีมพบปะกับพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่และก็ชาวสงขลาที่เรียกว่าเดินทางมาร่วมจำนวนหลายพันคนจนแน่นเต็มพื้นที่ขณะที่ดรนาทีรัชกิจประการแม่ทัพภาคใต้ของพรรคภูมิใจไทยท่านติดภารกิจไม่สามารถเดินทางมาร่วมได้นะคะในช่วงแรกค่ะมีการเปิดเวทีให้ว่าที่ผู้สมัครสสบางเขตขึ้นไปพบปะพูดคุยกับประชาชนถึงวิสัยทัศน์และก็แนวทางการแก้ปัญหาแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาในแต่ละพื้นที่ด้วยก่อนที่ทางด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยท่านจะขึ้นเวทีแล้วก็มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาซึ่งปีนี้มีการแบ่งเป็นเก้าเขตชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ประกอบไปด้วยเขตที่หนึ่งนายประสงค์บริรักษ์ค่ะเขตที่สองนายเจษฎาพงษ์ชูแก้วเขตสามดรไพรพัฒโนเขตสี่ว่าที่ร้อยตรีไกรธนูแก้วธนงเขตห้านายอนนท์อาจพลธนะ นินทัศน์แล้วก็เขตเจ็ดนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อเขตแปดนายวสันต์ช่างหมานและเขตเก้านายสมชายเล่งหลักค่ะส่วนเขตหกอันนี้ยังว่างอยู่นะคะทางด้านรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าดีใจทุกครั้งค่ะที่เดินทางมาอย่างบ้านเกิดและขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาร่วมเวทีกันอย่างเนืองแน่นโดยการเลือกตั้งในครั้งนี้ทางพรรคภูมิใจไทยตั้งเป้าที่จังหวัดสงขลาจะกวาดเก้าอี้สสได้มากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาซึ่งก็ได้ไปเพียงหนึ่งคนที่เขตเจ็ดค่ะซึ่งที่ผ่านมาเชื่อว่าผลงานทั้งจากสสในพื้นที่และก็การทำงานขับเคลื่อนนโยบายของพรรคจะสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะในด้านการคมนาคมถนนหนทางที่สะดวกสบายมากขึ้นและก็การท่องเที่ยวอย่างเช่นที่หาดใหญ่ซึ่งก็เป็นหัวเมืองหลักอีกแห่งหนึ่งของการค้าการท่องเที่ยวในภาคใต้ซึ่งก็ซบเซาอย่างหนักในช่วงโควิด สิบเก้า แต่เมื่อสถานการณ์ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วก็มีการเปิดประเทศก็เร่งเรียกว่าบริหารจัดการในการกระตุ้นด้านการค้าการท่องเที่ยวซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของคนในพื้นที่ให้ฟื้นกลับมาโดยเร็ว จากล่าสุดที่มีการจัดงานเขาดาวแล้วก็งานเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาก็ปรากฏว่า มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติโดยเฉพาะมาเลเซียและสิงคโปร์ที่เป็นกลุ่มหลักๆเลยเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเหมือนเดิมค่ะรวมทั้งช่วงวันหยุดก็มีกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวอีกหลากหลายรูปแบบรวมทั้งการวางแผนการท่องเที่ยวงานใหญ่ในช่วงต่อไปก็คือเทศกาลสงกรานต์ที่แน่นอนว่าจะยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนอกจากนี้ยังมีการวางแผนด้านการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มฐานลูกค้ากลุ่มใหม่ๆให้กับเมืองหาดใหญ่ด้วยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนซึ่งหลังจากเสร็จเวทีนี้ตนก็จะเดินทางไปยังประเทศจีนเพื่อจะพบปะพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ในเมืองหาดใหญ่ของจีนแล้วก็เรียกว่าเป็นเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้เอยปักกิ่งเฉินตูแล้วก็กวางเจาค่ะเพื่อให้มีการมีเที่ยวบินบินตรงจากจีนมาลงที่สนามบินนานาชาติหาดใหญ่โดยระยะแรกจะวางแผนวันละหนึ่งเที่ยวบินซึ่งที่สนามบินหาดใหญ่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อีกจำนวนมากนะคะสำหรับรายได้การท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาในปี หกสอง จากชาวไทยเองแล้วก็ต่างชาติเป็นจำนวนรวมอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทและคาดว่าในปีนี้หากมีการขับเคลื่อนเต็มรูปแบบจะสามารถสร้างรายได้ให้จังหวัดอยู่ที่ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านบาททีเดียวอีกทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติเองยังโหวตให้หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับที่ห้าของไทยที่ต้องเดินทางมาเยือนรองจากกรุงเทพเชียงใหม่ชลบุรีและก็ภูเก็ตปีนี้ทางมิชลินสตาร์ก็จะเดินทางมาเฟ้นหาร้านอาหารเด่นดังที่ประเทศไทยในสองจังหวัดก็คือตรังและก็สงขลาด้วยนะคะทางด้านรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าพรรคภูมิใจไทยในนโยบายพูดแล้วทำและการเลือกตั้งในครั้งนี้ที่จังหวัดสงขลามีเก้าเขตก็เชื่อว่าหากประชาชนให้ความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจะทำให้เห็นการพัฒนาในภาพรวมของจังหวัดสงขลาทั้งจังหวัดเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนและการได้สสของจังหวัดมากเท่าไหร่การอภิปรายในสภาหรือการเร่งรัดในการขอสนับสนุนงบประมาณหรืออื่นๆเพื่อนำมาแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ก็จะมีประสิทธิภาพและก็รวดเร็วตามไปด้วยค่ะ ก็เรียกว่าแต่ละพรรคเองก็ชูนโยบายในการเลือกตั้งหาเสียงเราประชาชนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็ต้องพิจารณาดูละค่ะว่านโยบายไหนทำได้หรือนโยบายไหนที่มันเร่งด่วนในพื้นที่ของเราก็คงต้องพิจารณาหลายๆพรรคกันไปตอนนี้ยังมีเวลาในการที่จะศึกษาแต่ละพรรคละค่ะ